โอ้
มาเลยค่ะ
แม่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่น้อยมีของฝากค่ะ
โอ้ โหอันนี้อะไรอะครับ
ผ้า บาลายพันปีค่ะ ผ้าหมักโคนค่ะค่ะผูกไว้เป็นลูกเขยเลยค่ะ
โอ้โห ลูกเขยเลย
ค่ะ
โอ้โหผมรู้สึกหนาวขึ้นมาทันทีเลยครับ
ค่ะ
แม่น้อยครับวันนี้จะพาแม็กกี้ไปเที่ยวไหนดีครับ
ไปเวิร์กช็อปเรื่องการทำอาหารผัดกุ้งจ่อมสมุนไพรค่ะ
เดี๋ยวก่อนกุ้งจ่อมมันเป็นไงโอ้ยมันละคราวนี้ผมขอซ้อนท้ายไปเลย
ค่ะ ไม่เลยค่ะคันนู้นค่ะ
เอาไปเลยครับ
ค่ะมาเลยค่ะ
เอาไป แม่น้อยนำไปเลยมาโอ้โหว้า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมแม็กกี้เจียโรธไทยพงศกุลครับกับรายการท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒนธรรมครับ แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมมาที่นี่ครับบุรีรัมย์แต่ไม่ได้มาตามหาน้องลิซ่านะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่นี่ครับบ้านโคกเมืองอำเภอประโคนชัยนะครับ ซึ่งความพิเศษของที่นี่ก็คือเป็น1 ใน 10ของสุดยอดชุมชนต้นแบบในโครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถีจะมีอะไรบ้างตามผมมาเลยดีกว่าครับ และนี่ที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะก็เป็นลายก้านต่อดอกนะครับซึ่งเป็นลายต้นแบบที่ชุมชนบ้านโคกเมืองเนี่ยนำไปเป็นต้นแบบในการทอผ้าไหมลายผักกูดซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนในชุมชนบ้านโคกเมืองเลยทีเดียวครับ ชาวบ้านหรือความเป็นอยู่ที่ผ่านๆมาที่ยังอยู่ในชุมชนเนี่ยฮะส่วนใหญ่อะเป็นคน เขมรอ่ะแล้วเวลาเขาเจอหน้ากันอย่างเงี้ยเขาจะทักทายกันยังไงถึงจะรู้ว่าเป็นคนเขมร
เขาจะบอกว่า สวัสดีแม่เอาบองปะโอน
อ๋อสวัสดีแม่เอาบองปะโอนอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ได้เลยนะแปลว่าอะไรครับ
แปลหมายถึงว่า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดี อ๋อ
ค่ะ
แล้วแมวบองปะโอน
แม่ก็คือแม่
แม่อ๋อแม่ก็คือแม่
ค่ะ บองก็คือพี่
บองก็คือพี่
ค่ะ
ปะโอนอ่ะ
ปะโอนคือน้อง
อ๋อ สวัสดีแม่เอาบองปะโอนโอ้โห
สวัสดีแม่เอาบองปะโอน
สวัสดีแม่เอาบองปะโอน
ชาวบ้านเขาก็รักใคร่กันดีนะครับ แล้วนี่ก็เป็นนะยังมีคนมาต้อนรับเลย อ๋อทางนี้นะทางนี้นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ย้อมจากสีธรรมชาติ
ครับ
เราก็จะมาย้อมด้วยโคน บาลายพันปี
เดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
โคนบารายพันปี
โคนบาลายพันปี
ครับผม บารายแปลว่า
สระน้ำค่ะ
เป็นบาลีแล้วบารายเป็นภาษาเขมรและก็ภาษาขอมใช่ไหมฮะ
เป็น ค่ะเป็นภาษาขอมภาษาเขมรที่เพิ่นเว้ากันมาท
ครับ ครับี่
เพิ่นเอิ้นว่าบาลายจ้ะเกิดได้ใหญ่มาผู้เฒ่าผู้แก่กับพาเอิ้นว่าทะเลค่ะ
โอ
ค่ะเป็นทะเลค่ะ
้ทะเลก็คือเดี๋ยวก่อนนะผมขออนุญาตเปิดนะก็คือแบบนี้
ค่ะทะเลจะมีนี่แหละค่ะคนที่ได้มาคนก่อนสิไปเอามานี่ได้มานี่ไปเอาไปขอเพิ่นเด้เอาขันหาไป
อ๋อ อ๋อต้องมีเวลาเราไปเอามาต้องมีพิธีการขอด้วยเอาสุ่มสี่สุ่มห้ามาเนี่ยไม่ได้
แต่งขันหาไปค่ะ แม่นค่ะ แต่ก่อนน่ะไปลงไปหามา ดินอยู่น้ำเขาไปบัดอยู่น้ำ ตามภูเขานะค่ะ
ครับ
ไปเอามาแล้วมาย้อมมันก็บ่ได้ใจเฮา
อืม
ที่นี่ มีอยู่บาไล่ของปู่ฤาษีน่ะเพิ่นลงไป
ครับ ครับ
งมบักหอยไปเอาบักหอยขึ้นมาสนิมติดมือเพิ่นมันเหลือง
ครับ ครับ มันเหลือง
จ้ามันเหลืองติดมือก็เอาขึ้นมาเอามาลองย้อมเบิง
สวยเลย
งามสวยได้ใจเลยค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
เปลือกมะพูด
มะละ
มะพูด
มะพูด
ไม่ใช่ไม่พูดนะมะพูด
<laughs> มีลูกสาวบอ
เอาไว้ที่หลังลูกสาวน่ะ
โอเคโอเคแม่นหลายอ่ะแล้วยังไงต่อเปลือกมะพูดยังไงต่อ
ค่ะ มะพูดนี่ก็จะได้สีเหลืองค่ะนี่
อ๋อ และนี่เขาเรียกว่าอะไรครับไม้เสียบไก่ สนุกนะฮะผมว่าถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแบบนี้แล้วก็ได้มาร่วม ทำเองผ้าของตัวเองแบบนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นเสน่ห์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะได้ผ้านี้กลับไปเลยใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ประมาณสัก5 นาทีใช่ไหมฮะ
5 นาทีกับพ่อค่ะ1 2 3 4 5
นี่ครับโอ้โห สวยมากเลยนะฮะ
ไล่ผักกูด
ผักกูดนะฮะ
จ้ะ
ครับ
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันดีครับ
ผัดกุ้งจ่อมทรงเครื่องสมุนไพรครับ
คุณผู้ชมครับ โอ้โห ผมอยากให้คุณผู้ชมมาได้กลิ่นเหมือนผมตอนนี้ครับ คือมันหอมมากอ่ะนี่คือได้ที่แล้วใช่ไหมเชฟเพลง
ใช่ครับ
แล้วต่อไปทำไงต่อครับ
โรยตะไคร้เลยครับ
มา ฝีมือผมเองต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเอาเลย
หมดเลยไหมหมดเลยเอาหมดเลยนะโอเค เอาละครับตอนนี้เชฟบอกว่าได้แล้วเรียบร้อยแล้วผมขออนุญาตนะครับถอดหน้ากากแป๊บเดียวจะลองชิมดูนะครับ ลองดูนะครับ สุดยอด สุดยอดมากอร่อยมากครับ มันคือความเข้มข้นของ เนื้อ กุ้งจ่อม แล้วบวกกับ texture ของหมูที่ใส่ลงไป
ใช่ใช่ใช่
แล้วรวมกับความหอมของเครื่องเทศครับ
เสร็จแล้วครับผัดกุ้งจ่อมทรงเครื่องสมุนไพรของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
มาถึงบ้านโคกเมืองตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยผมว่านะครับครบจบในที่เดียวเลยก็ว่าได้เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปให้ถึงเลิศล้ำเมืองกีฬาแล้วก็ผมแนะนำให้ไปเช็คอินหน้าสนามช้างอารีนาได้เลยนะครับ
นี่เอาแบบน้ำพริกเผา
ส่วนถ้าใครอยากไปชิมลูกชิ้นยืนกินแบบน้องลิซ่าแล้วก็ผมแนะนำครับให้ไปยืนกินฟินๆที่หน้าสถานีรถไฟได้เลยครับส่วนวันนี้แม็กกี้จิราโร่นะครับกับรายการท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒนธรรมลาคุณไปก่อนครับพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ขยมสมเบรีย ลาก่อนบ๊ายบายเด้อ